สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น vs ภรรยาคนไทยค่ะ รายการที่อ้อมจะมานำเสนอนะคะ ทุกข้อมูลข่าวสารเนาะรวมไปถึงเทคนิคเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ จากอ้อมเองนะคะ ที่จะรวบรวมมาจากประสบการณ์โดยตรงจากอ้อมเองนะคะ ก็จะเก็บรวบรวมมานำเสนอให้กับทางคุณผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องที่อ้อมจะนำมาคุย กับทุกคนนะคะ ก็คือ อ้อมจะมาพูดถึง วิธีรักษาความสัมพันธ์นะคะ รักทางไกล ในยุคโควิด-19 นะคะ ก็คืออ้อมจะมาแนะนำวิธีรักษาแบบ 3 วิธีละกันเนาะว่า เอ๊ะ ช่วงที่เราอยู่ในช่วงโควิด-19 เนี่ย แน่นอนว่ามันเป็น เรียกว่าเชื้อไวรัสที่มันเกิดขึ้นแล้วก็มันใช้ระยะเวลาค่อนข้างที่จะยาวนานพอสมควรนะคะ มันก็เลยทำให้เกิดอุปสรรคผลกระทบกับความรักระหว่างหนุ่มสาวหรือว่าจากเราเองที่แบบว่าเราไม่สามารถที่จะเดินทางมาเจอกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเราไปหาเขาหรือว่าเขาเดินเข้ามาหาเรานะคะ บางประเทศก็จะปิดประเทศแบบเดินทางเข้าออกไม่ได้เลย แน่นอนอ่ะ พวกนี้มันเป็นอุปสรรค มันทำให้เกิดปัญหาขึ้นนะคะ มันทำให้เกิดช่องว่างเยอะขึ้น ทำให้เกิดแบบเรียกว่า ทำให้เกิดเรียกว่าความไม่พอใจความน้อยใจทุกอย่างที่มันเรียกว่านิสัยส่วนตัวผู้หญิงมันจะเกิดขึ้นทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมารักษาหรือว่า ทำให้จิตใจของเราอ่ะมันชุ่มชื้น หรือว่าทำให้มันเรียกว่าเป็นเซฟโซนเรื่องความรักของเราจะทำยังไงล่ะให้มันแบบความรักของเรามันอยู่ได้นานมากขึ้นลองมาฟังกันดูเนาะ อันดับแรกนะคะคือ อันนี้เป็นวิธีแนะนำจากอ้อมเองนะคะ คือเราต้องมองโลกในแง่ดีไว้ก่อน ไม่ว่าผู้ชายของเราจะเป็นหนุ่มอเมริกันฝั่งยุโรป หรือเป็นหนุ่ม ฝั่งเอเชียเอง ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มญี่ปุ่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะ คือเราต้องมองโลกในแง่ดีไว้ก่อน คือจะมองยังไงอ่ะ คือเราต้องเชื่อในสิ่งที่เขาบอกเรา นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า คุณไม่เชื่อคำบอกเล่าของเขาอยู่แล้ว ไม่ว่าเขาจะทำงานอยู่นะ เขามีเรียกว่าเวลานี้เขาทำช่วงนี้อยู่นะ เขาจะติดต่อเราไม่ได้นะ แค่คำพูดพวกนี้เขาบอกเรา แต่สิ่งที่เราฟังปุ๊บ เราก็รู้สึกไม่พอใจละ ไม่ประทับใจละ อันนี้โอเค อ้อมเข้าใจ แต่ ถ้าคุณเลือกที่จะแบบคิดลบไปเลยว่าเขาโกหกเราหรือเปล่า เขาหาเรื่องทิ้งเราหรือเปล่า เขาพยายามที่จะหลีกเลี่ยงไม่อยากคุยกับเราหรือเปล่าหรือว่าอยากจะเลิกลากับเราหรือเปล่า อันเนี้ยสิ่งพวกเนี้ยมันก่อขึ้นมาในเรียกว่าสมองผู้หญิงแล้วมันจะทำลายความสัมพันธ์ของคุณได้นะคุณอ้อมอยากให้คุณคิดอย่างหนึ่งว่าดีแค่ไหนแล้วที่ เขายังมีคำตอบ เขาทำอะไรเขายังบอกคุณนะคะดีกว่าเขาไปทำอะไรแล้วเขาไม่บอกคุณนะ อันนี้มันก็จริงมันก็อาจจะมีที่แบบว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าเขาทำอะไรผิดมาเขาก็อาจจะไม่บอกเราก็ได้ มันก็ใช่มันก็อาจจะมีแต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดลบแบบนั้นไปแล้วอะแน่นอนว่าความสัมพันธ์คุณอะ มันจะพังแน่ๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอ้อมอยากให้คุณมองโลกในแง่ดีไว้ก่อนเชื่อใจเขาไว้ก่อนนะคะคืออดทนไว้ก่อนนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าโควิดมันผ่านไปแล้วสถานการณ์มันดีขึ้นน่ะ คุณอาจจะแฮปปี้มากกว่าเดิมก็ได้เวลามาเจอกันนะคะคือระยะห่างมันจะทำให้เราคิดถึงกันมากขึ้นนั่นเองนะคะอันดับที่2คือ หลีกเลี่ยงอย่าหาวิธีเรียกหลีกเลี่ยงการทะเลาะกันน่ะ คือแบบอย่าหาเรื่องทะเลาะกันน่ะโดยเฉพาะการทะเลาะ กันผ่าน ตัวหนังสือหรือว่าข้อความ ยิ่งเป็นการพิมพ์คุยผ่านข้อความอย่างเงี้ย คือคนพิมพ์ส่งกับคนอ่านความรู้สึกมันต่างกันเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยถ้าเราพิมพ์ส่งไปหาเขา เราก็อาจจะไม่ได้ถนัดเรื่องภาษาอะไรมากมาย เราส่งไปหาเขาแต่ว่าตอนที่เราพิมพ์เราก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรมากมายนะเราแค่พูดว่าเรารู้สึกนิดหน่อยนิดหน่อยแบบนี้แต่กลับกลายเป็นว่าการที่เขาอ่านข้อความทางนู้นเนี่ย เขาอาจจะคิดไปอีกทางนึงก็ได้เขาอาจจะคิดว่าเขาอยากจะ ถอยห่างจากคุณก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าขุ่นเคืองในจิตใจรู้สึกไม่ชอบละมีความรู้สึกแบบนี้ละ รีบคุยกันเลยแต่จะคุยวิธีไหนล่ะอันดับก็คือมาฟังข้อที่3คือหาเวลาแล้วก็ช่องทางในการติดต่อสื่อสารเนี่ย ให้มันเป็นประจำ เช่น นอกเหนือจากการส่งข้อความเดี๋ยวนี้ ยุคโซเชียลมันมีเยอะเนาะไม่ว่าจะเป็นวิดีโอคอลเป็น Skype อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแค่มี Wi-Fi คนก็สามารถที่จะติดต่อสื่อสารก็ได้อยู่แล้วแต่ คือเราอย่าเป็นผู้หญิงที่งี่เง่ามากจนเกินไปจนแบบว่าฉันจะต้องได้คุยทุกวันนะอันนั้นมันไม่ใช่ทุกคนทุกประเทศมีภาระหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบนะคะยิ่งสถานการณ์ยิ่งเป็นโควิดแบบนี้นะทุกประเทศเรียกว่าการทำงานหรือว่าเศรษฐกิจรายได้มันถดถอยสังคมมันเครียดมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องเข้าใจจุดนี้อย่าง เรียกว่า อ้อมยกตัวอย่างอย่างประเทศญี่ปุ่นเองเนี่ยค่ะคือเศรษฐกิจช่วงนี้เขาก็จะแย่แน่นอนถ้าเกิดว่าใครฟังคลิปนี้แล้วก็มีโอกาสได้ยังคบมีความสัมพันธ์กับผู้ชายญี่ปุ่นอยู่อ้อมอยากให้ฟังนะเพราะว่า ตอนนี้เศรษฐกิจที่นู่นแย่อยู่แล้วนะคะแล้วก็รายได้หรืออะไรทุกอย่างเนี่ยคือมันก็ลดน้อยถอยลงนะแล้วก็ยิ่งมีโควิดมาปุ๊บเนี่ย มันทำให้การใช้ชีวิตมันยากขึ้นนะคะอย่างผู้ชายญี่ปุ่นเองเนี่ย เขาจะโฟกัสการทำงานอะให้หนักเยอะขึ้นแน่นอนยิ่ง เขาทำงานหนักมากเท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะเรียกว่า มองเห็นคุณค่าทางด้านความรักลดน้อยลงนะคะก็คือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมีความสัมพันธ์กับผู้ชายญี่ปุ่นคุณต้องเข้าใจจุดนี้นะคือถ้าเศรษฐกิจดีขึ้นการเงินทุกอย่างดีขึ้นทุกความสุขทางใจมันก็จะเกิดขึ้นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ย จะมีวิธีหาเวลาในการช่องทางการสื่อสารเป็นประจำได้ยังไงก็คือ ถ้าได้มีโอกาสก็ตกลงกันอย่างเช่นสมมุติว่า สัปดาห์หนึ่งคุยกัน1วันนะคะอย่างเช่นเป็นวันอาทิตย์อาจจะเป็นวันหยุดเนาะวันหยุดของทุกคนอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ1ช่วงเวลาอาจจะเป็นช่วงเช้าหรือว่าเที่ยงหรือว่าตอนเย็นนะคะก็คืออาจจะเป็นลักษณะวิดีโอคุยกันก็ได้นะคะคือแบบ1อาทิตย์คุยกัน1ครั้งที่แบบว่ามีอะไรก็มาปรึกษากันหากิจกรรมพูดคุยกันนะคะหา เรียกว่ากิจกรรมมาแก้ความเบื่อด้วยกันทั้งคู่ผ่านทางวิดีโอคอลก็ได้อย่างเงี้ยค่ะแต่อย่างวันจันทร์ถึงวันเสาร์อย่างเงี้ยเอ๊ะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกคนคบกันจะไม่ให้คุยกันเลยอะไรเงี้ยคือมันจะทำให้เราอ่ะเกิดความไม่เชื่อใจเขาหรือเปล่าถ้าเกิดว่าจะให้เพิ่ม การติดต่อมากขนาดนั้นก็คืออาจจะเป็นในลักษณะที่วันทำงานก็ส่งข้อความไปทิ้งไว้ก็ได้แต่ไม่ต้องเป็นในลักษณะที่จิกนะคะเพราะว่าก็คือ อย่างที่อ้อมบอกช่วงเวลางานเขาจะทุ่มเทเต็มที่ใช่ไหมคะเราส่งข้อความไปทิ้งเขาไว้แค่ประโยค2ประโยคเดี๋ยวถ้าเขาว่างเขาส่งกลับมาเองแต่อย่างน้อยเราก็จะรู้ว่าวันเวลาเนี่ย1อาทิตย์เนี่ยจะมีเวลาที่จะคุยวิดีโอกัน1ครั้งในช่วงวันอาทิตย์แบบนี้มันน่าจะดีกว่าตอบโจทย์ได้ดีกว่าแล้วก็จะสามารถรักษาความสัมพันธ์ระยะห่างแบบรักทางไกลในช่วงโควิดให้มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็อ้อมทิ้งท้ายไว้ประมาณเท่านี้นะคะก็ใครมีข้อคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงนะคะสามารถลงใต้คอมเมนต์อ้อมได้เลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามยังไงก็ลงใต้คอมเมนต์เช่นกันเหมือนเช่นเคยที่อ้อมได้บอกไว้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ